สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการ shop กับ Toze ครับไปช็อปมาเรียบร้อยครับในงานสยามฟู้ดเฟสนะครับผมกับ Daddy dough นะครับก็ ซื้อในขนาดกล่อง โดนัทจำนวน6ชิ้นนะครับผม โดนัทในกล่องจำนวน6ชิ้นก็ราคาอยู่ที่205บาทครับปกติเขาจะขายชิ้นละ35บาทใช่ไหม6ชิ้น210ลด5บาทนะครับผมกล่องนี้นะครับอยากรู้ไหมครับว่ามีรสชาติอะไรบ้างพร้อมแล้วที่ไปช็อปมาก็จะเปิดตอนนี้ครับแอน นี่ครับผมมีโลโก้ Daddy dough ด้านข้างด้วย นะครับผมนี่ครับจะเอาไป เวฟก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ8วินาทีครับก็จะได้ โดนัทแบบอุ่นๆกรุ่นๆเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะครับคือไม่ซื้อมารับประทานเลยหรือไม่ก็อาจจะเป็นแช่ตู้เย็นนะครับผมเพื่อให้ครีมมันสมานกันได้ดีขึ้นเนาะ ต้องบอกอย่างนี้ นะครับผมมีทั้งหมด6รสชาติที่ผมเลือกมานะครับก็นี่ครับ White Choc Full Series นี่ก็คือ white chocolate นะครับ แล้วก็อันนี้สตรอเบอรี่ไอซ์ ก็คือเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็มีแบบ มันครีมราดหรือซอสราดอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็อันนี้เป็น choc peanut ครับผม ช็อกโกแลตนั่นแหละ แล้วก็อันนี้เป็น Bavarian Snowy นะครับ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่มันครับแต่ว่าเป็นท็อปปิ้งโรย นะครับแล้วก็ทีรามิสุนะครับผมก็ออกไปทางกาแฟหน่อยๆนะครับโอเคค่อยๆประมาณนี้ครับ กับ Daddy dough ซึ่งถ้าหมดงานนี้ไปมันยังมีให้ซื้ออีกไหมมีครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ5สาขานะครับผมก็ไม่ได้มั่นใจมากไม่แม่นเท่าไหร่แต่จะพยายามพูดคร่าวๆแล้วกันนะ ก็คือจะมีสาขาตรงประมาณช่วงนนทบุรีนะครับผมใกล้ๆกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงถนนราช11แล้วย้อนกลับมา ประมาณราชพฤกษ์อะไรอย่างนี้ซึ่งอันนี้ร้านจะดูแบบ OR หน่อยแต่ว่ารถเมล์เหมือนไม่ผ่านเลยน่าเสียดายมากๆต้องนั่งแท็กซี่หรือขับมาเอง อะไรอย่างนี้ครับน่าจะเหมาะกว่านี่สาขาแรกนะครับสาขาที่2ครับก็อยู่ตรงเมืองทองธานีอันนี้ผมเพิ่งทราบจริงๆนะผมไม่รู้มาก่อน ว่ามีเมืองทองธานีด้วยเดี๋ยวจะลองไปหาดูนะครับ และสาขาที่3ครับสาขาแถวปั๊มปตท.ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะปตท.ใช่แถวตรงข้ามกับฝั่งมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยฝั่งมหอการค้าไทยฝั่งดินแดงใช่ไหมนี่อยู่ปั๊มนี่อยู่ฝั่งพญาไทอยู่ฝั่งเขตพญาไทนะครับผมถนนวิภาวดีรังสิต นะครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งปั๊มคาลเท็กซ์ประชานุกูลนะครับผมเขตจตุจักร นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งครับอยู่ชลบุรีครับผมยังไงก็ลองมา แวะเวียนซื้อรับประทานกันได้เมื่อก่อนผมเห็นเยอะกว่านี้นะแต่ตอนนี้เหลือ5สาขานะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าจะทำ จะมีหรือปรับปรุงจนเหลือ5สาขาจะมี5สาขาแล้วต่อไปจะมีสาขาที่6นะครับคือสาขาศรีนครินทร์แต่ยังไม่รู้ว่าอยู่ช่วงไหนนะยังไงเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะครับผมนะถ้าทราบเมื่อไหร่หรือรู้เมื่อไหร่หรือว่าคลิปมีมาเมื่อไหร่แล้วก็จะรีบไป สาขาตรงนั้น เลยนะครับผมแต่ว่า อาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหแบบเร็วอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า เราจะพยายามหาเวลาไปให้ได้ก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นี่คือ Daddy dough ครับผม The Secret Reserve since 1985 The Great Taste to Share อร่อยจริงไม่เชื่อลองซื้อมารับประทานดูครับกับ Daddy dough ครับวันนี้ shop กับโต๊สก็หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ โอกาสหน้าดูซิว่าจะไปช็อปอะไรจะไปซื้ออะไรหรือมีอะไรน่าสนใจในซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านขายของอะไรอย่างนี้แล้วเรามาพูดคุยกันนะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อน shop กับโต๊สสวัสดีครับ